เอาอะไรเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม
อ๋อ
วันนี้พามาชมคนบ้าหนึ่งวัน เองมาจากไหน
And cry to make it make me cry
อะไรนะ
And cry to make and make me cry
เองยังไม่ได้กินอะไรเองจะคายออกได้ไง
อ๋อเหรอ โอ้ทันอยู่
เอง ไม่เองกินข้าวกินอะไรยัง
ยังไม่ได้กินก็จะมากิน
อาบน้ำล้างหน้าล้างตายังอย่าไปจับ
ก็ จะมากินอันนี้แหละกินหอยอะไร
โย้ย แน่ นี่ มาคุยกันก่อน
ก็จะมากินหอยแหละครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่
ไหนเอง เอง
FC สุภูสุคนเนอะ ก็ไว้ไงก็เป็นอะไรอ่ะ
มัน FC ผมอยากให้ FC
เป็นคนอียิปต์มา
มานั่งดมกลิ่นมันเหลือเกินตอนเนี้ย
อ๋อ
กลิ่นละมุด ไอ้ แม่
เอาเสร็จแล้ว
เอง ไอ้ คุยหน่อย
อะไร
เองตอนเนี้ยครอบครัวเองมีช้างกี่ตัว กี่เชือกกี่เชือก
ไม่มีไม่มีไม่มี
แม่มีช้างกี่เชือก
รับจ้างเลี้ยง ใน
ช้างสองตัวนี้ของใคร
ของนายทุน
พูดจริงๆเองอย่าเล่นดิอย่าติดเล่น
ใช่ของนายทุน นายทุนแดง
ไม่ใช่เองพูดดีๆ
ของนายทุน
ของแม่เองนั่นแหละมีกี่เชือกทั้งหมด
นายทุนแดงแล้วแม่ผมชื่ออะไรครับ
ยายแดง
เออ ของนายทุนแดง
พูดได้ยังไงพูดกับพี่อ่ะ
ครับครับ
ครับดิเอ้ไอ้นี่ไม่รู้จักเลยเดี๋ยว
ครับผม เดี๋ยวอะไร
ดูเอกสิทธิ์ตัวใหญ่ขนาดไหนยังขี่อยู่เองตัว
ฟ้า ด เอ้ย ชิโม
ผม พูดตรงๆนะผม
วันวันอะวันวันอะกอดขี้ช้างมากนะ
พูดตรงๆนะผมคุยกับมันแล้วผมประสาทกลับนะ FC ผมจะบ้าไปตามมันอ่ะ
กอดขี้ช้างด้วยนะครับ
ไม่ ตอนนี้คือทั้งหมดเลยมีสองเชือกใช่ไหม
พี่สองเยอะ
สองเชือก แล้วก็
อะไร
แม่ ตอนเนี้ยใคร
หืม
ดูแลคือเองกับน้อง
มีแต่น้องเพิ่งมาจากบ้านจ้า
อ๋อก็ช่วยกันดูแลสามคนมีแม่
มี
มีเองมีน้อง ช่วยกันดูแล และเองตัดหญ้ายังนี่วันนี้
แต่ทำไมก็มีกล้วยมียาแจกแล้ว
อ๋อมีหญ้าแจกแล้ววันที่ไม่มีหญ้าแจกอ่ะ
นอน
นอน แล้วใครตัด
ก็ยาไม่มียามันหายหมดเลย
มันแรง แล้วใครตัด
ก็ตัดอยู่บ้าน
ตัดอยู่บ้าน
ทางบ้าน หน้าบ้านเด้ยากำลังขึ้นได้ ประมาณแค่นี้ เท่าไหร่อ่ะ
ผมเหมือน
ถ้ายืนก็เท่าไหร่อ่ะ
FC เหมือนผมคุยกับพวกเด็กอายุประมาณ6 ขวบอ่ะ
อ๋อ
7 ขวบอะประมาณเนี้ยผม
อ้าวสังงั้น
คือ
ไหนข้าว
คุยแล้วมันก็สาธยายไปทางไหนทางนู้นทางนี้
เองมองยังได้ไง
ไม่ใช่ก็เอฟ
ก็ตอบตรงๆสิตอบให้ตรงคำถาม
ยากนะสุพรรณ
ก็บอกว่านอนไง
อ๋อนอนโอเค
เออ
แล้วก็
แล้วใคร
วันนี้ได้ขี่ช้างเล่นอะไรไหมได้ขี่ช้าง ช่วงนี้ไม่ได้ขี่
ไม่เคยขี่หรอก
ได้ข่าวว่า
ขี่แต่สวิต
ได้ข่าวว่าช้างท้องแล้ว
ท้อง
ท้องแล้ว บอก ขอได้ลูกตัวเมียด้วย
นี่
เนี่ยเคนเมื่อวานไหน
ถามพ่ อสวิตดู
อ้าว เขาบอกว่าให้ใส่น้ำหนึ่งข้อนิ้ว
พิลวิท ถามพ่อสวิตวิทวับวิทวับ
มึงคิดเอาข้อนิ้วมันเท่าไหร่
เออ
ว่านิ้วนี่
พิลวิท
นี่เท่านี้นี่
แล้ว
ฮะ
มิดเอาข้อนิ้ว
มันก็เกินไป
นี่
ถ้า
เขามารอกินตำส้มไหมวันนี้มีเมนู
ได้อะไรอยู่เนี่ย มีหอยด้วยมีหอย
บ้านๆนะมีหอยจุ๊บ
เออ
มีไก่มีตำ
เออ หอยจุ๊บ หอยจุ๊บ
ปูปลาร้าตำถั่วนะอันนี้เมนูบ้าน
มันไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่อ่ะ
ข้าวเหนียวเราก็ลืมซื้อมาครับ
ๆอ่ะ
เดี๋ยว
ถ้าสมมุติว่าพี่ไม่อยู่อ่ะพี่ให้มาขี่เอกสิทธิ์อ่ะได้ไหม
ไม่ได้หรอ
เป็นไร
ไม่ทัน
ให้ไม่ทันช้างเป็นไร เอ็งกลัวด้วยเอ็ง
เพ ราะว่า ไม่เคยเลี้ยงไม่เคยอะไร
ไม่เคยเลี้ยงไม่เคยอะไร
ใช่
ไม่โยนหญ้าได้ไหมโยนหญ้า
ให้โม
พี่ว่าเอ็งโยนไปทั้งตัวมาโยน
โยนไอโมเคนโยนพอแล้ว
โยนไปด้วยยากคนก็ล้มไปด้วย
FC เชื่อไหมว่า กลิ่นจมูกมันดีมากเลย
จะบอกนะว่าอะไร
ผมขี่รถมามันรู้ว่าผมมานะแล้วมันรู้ด้วยว่าควานเอกไม่มาว่าผมมา แล้วเขาจะกินข้าว โอ้มันรู้เรื่องหมดเลยนะ สัญชาตญาณมันดีมากนะ ไปล้างมือไปไปล้างมือกินข้าวไปไปล้างมือกินข้าวไป
ไม่กินหรอกไม่กินหรอก
ไปล้างมือไปเดี๋ยวให้
คุณพูดซะเยอะเลยไม่กินหรอก
<laughs> น้อยใจเป็นด้วย
ขายผมซะเยอะเลยไม่กินหรอก
ไปอ่ะยอกลูกเขาตักให้ทั้ง4 จาน
ขายไม่เป็นไรกินเลยนี่สี่คนพอดีหนึ่งสองสามสี่
อ้าว ไหนแล้ว เหล้าอ่ะเหล้าเป๊กอย่างเป๊ก
เดี๋ยวกิน ไม่
หยุดแล้วบอก
เป็กไม่เป็กก็ได้
กลางวันไม่เป๊ก
คุณไปแต่เช้าแล้วนะ
เป็กทั้งวันน่ะ
หาไม่เจอ
ฮะ
ไม่มี
หาไม่เจอ
หาไม่เจอ
ไม่มี
ทำไม่เจอเลย
มีอ่ะ
มีแต่หาไม่เจอ
ก็ใจยังหาไม่เจอ
พี่มีเอาไหมพี่มีเอาไหม
เอามา
เอาไหม
เดี๋ยวไปให้ดู
ตอนไม่ดีอยู่หาไม่เจอ
โอเคพี่กินข้าวเสร็จก่อนนะเองต้องนวดให้พี่ก่อนนะ
ไม่นวดหรอกทาง
นี่ฮะใครเจอมันที่ไหนมันก็จะวุ่นวายอยู่ตรงนั้นนะ FC แต่มันวุ่นวายมันไม่มีพิษไม่มีภัยหรอกมันก็ตามภาษามันนี่แหละ มันก็
ว่าไปว่าไป
นวดให้พี่ได้ป่ะให้100
ไม่เอาไม่เอา
เอาวันนั้นพี่มาจากเฮทำไมนวดให้
น้องให้งั้นแหละ คือว่า จะได้ไม่แห้งเห็นว่าโอ้เหนื่อย
นี่แหละฉายาเอ็ม
โอ้เหนื่อยงอสังไง
เงอะแงะเนี่ยฉายา
เขาเรียกว่าเหนื่อยสังสังไง
โอเคกินจะด้วย
เอาไหม
ไม่กินบอก
ไม่กินหรอก
เอาไหมเอาที
เนี่ยกินดิ
ให้กินเลยให้กินเลย
นี่กินส้มตำนี่
กินแล้ว
กินกับใคร
กินคนเดียว
เอ็งใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรวะ
ระโอ๊ไหม
Perfect and perfume
ฮะ
ทิพรส
Perfect and perfume
นึกว่าละมุด
โอ้ย
โอเค อ่ะลากล้องขอฝากนะฝากกล้อง
น้ำหอม
บายบายแล้ว
สวัสดีครับขอฝากด้วยนะครับช่องพัง สีจันทร์คนสวยบ๊ายบาย see you again to next time บ๊ายบาย
เออว้าวน่ารัก